ต้าจับพี่นั่งตรงๆจับ
นั่งตรงไหนครับ
จับศีรษะตรงๆบิดโต๊ะตรงๆเอาเอาน้ำฉีดหน่อยน้ำฉีดหน่อย
โอเคครับผม
ฉีดฉีดน้อยๆอย่าฉีดเยอะเดี๋ยวย้อยเพราะผมน้อง ผมพี่เขาหยิก ผมหยิกแล้วเดี๋ยว น้ำมันไม่เกาะพอน้ำไม่เกาะมันก็จะย้อยลงมา ฉีดแล้วค่อยๆหวีค่อยๆหวีลงมาให้เหยียด ผมมันเหยียดมากๆให้ผมผมเหยียดลงมาถึง ถึงขอบอะพอมันเหยียดมาปุ๊บเราจะเห็นขอบเลย แล้วเราก็ค่อยค่อยใช้หวีเล็กก็ได้หวีเล็กก็ดีเก็บเก็บละเอียดดี ฉีดลงมาหวีให้หวีให้ให้เหยียดเลย หวีให้ผมเหยียดลงมาเลยอย่าอย่าฉีดมากฉีดมากนี่มองไม่เห็นเลย ถ้าฉีดมากแล้วผมมันจะเป็น มันจะเกาะติดกันหมดแล้วมองไม่เห็นลายเลย พอเห็นลายไหมถ้าฉีดมากแล้วไม่เห็นลายผมเลยนะ
เห็นครับ นั่งลงนั่งลงใช่
เนี่ยพอเราฉีดมาใช่ไหม พอเราฉีดมาปุ๊บเนี่ยรีดรีดผมมาเยอะๆเลยไหม เรารีดผมมา หวีผมให้เรียบๆเนี่ย ถ้าเราฉีดเยอะแล้วเราเราจะไม่เห็นลายเลยเพราะผมมันจะเกาะติดกันเป็นแผ่นเดียวกันหมด พอฉีดมาปุ๊บเราจะเห็นลายอย่างเงี้ยตรงนี้ไหม
เอ้า
หวีช้อนหวีช้อนตรงนี้ช้อน ช้อนตัดหวีมันไม่ได้เรื่องเลยเว้ย ช้อนเนี่ย
ไม่รู้ว่าบีบีวิกเกอร์ครับ
ช้อน เริ่มเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลย ช้อนเนี่ยช้อนนี่ช้อนนี่ตัดแผ่วๆอย่าอย่าเอาอย่าอย่าลงปัตเตอร์เลียนหนักเดี๋ยวมันไปปะทะ มันไปไปปะทะแล้วมันจะจมลงไปลึก
ครับ
เก็บเก็บส่วนนี้ให้นี่เก็บส่วนนี้ถ้าเราไม่เก็บส่วนนี้แล้วเราถ้าเรายืนมองห่างๆนะมันจะเป็นขอบไม่สวยแต่นวลนะโอเคแล้ว แต่เก็บส่วนนี้ออกเนี่ยเก็บส่วนนี้ออก
นี่ครับ
ตอนนี้ก็คือเก็บส่วนนี้เท่านั้นเอง เนี่ยส่วนนี้ปึ๊บเนี่ยหวีลงมาปึ๊บเนี่ยนะ ไงนั่นนะครับไงนั่นโอเคตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับปึ๊บไม่ยกนี่ยกปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วส่วนเรื่องนวลเนี่ยเดี๋ยวเรามาเก็บจุดๆๆๆพวกนี้ทีหนึ่งนะ
โอเคครับ
อ่ะ
ครับ